ช่ไหม
More than
แล้วสมัยสงครามโลกอะ
ญี่ปุ่นขึ้นไง
อ๋อสงครามโลกเหรอ
เออญี่ปุ่นขึ้น
ญี่ปุ่นขึ้นอีก
ญี่ปุ่นขึ้นก็ ทิ้งระเบิด มันอยู่ใกล้กรมฝิ่นน่ะ มันทิ้งผิดมันทิ้งเยอะเอากรมฝิ่น ไอ้ดินมันก็กระจายไปอยู่บนหลังคาพ่อเขาก็ ย้าย ย้ายมาอยู่บ้านพี่ฉาย
เออ
พี่ฉายมานั่นเสร็จแล้วก็ไป
อ๋อ
อยู่กับอาป้อง
อืม
เออไป บนดอน
อืม
เออยังจะไปทำนาช่วยเขาทำนาเลยนะ
ใช่ แล้วระเบิดมันลงเยอะไหม
มันมาที่หลังอืดอืดอืดมาที่อยู่กรุงเทพนะ
เออ
มันทิ้งโคมไฟอ่ะ สว่างเลยแล้วมันยิงกราดเลยอ่ะ
เหรอโอ้โห
เออ
อ๋อแล้วแม่ไปหนีหลบตรงไหนอะเนี่ย
ก็หนีจาก ไอ้ราชวัตรไปอยู่โน่นไง ไปอยู่บ้านพี่น้องไง
โอ้
เนี่ย บ้านอาป้องแล้วก็ไปอยู่กับพี่จรุน
โอ้
เออน้าเนื้อย้ายไปหมดเลยอยู่ในกรมอะ ย้ายไปน้าคนเดียวพี่น้องกันน่ะย้ายไปอยู่กับพี่จรุน
เออ เหรอ
หนองจอก
โอ้โห
โอ้ยพายเรือเป็นวันกว่าจะถึงบ้านพี่จรุน เออ
อืม
เราพายหัวแม่ก็พายท้ายพ่อก็นั่งนะ
<laughs>
โอ้ย
หนีหนีหนีสงครามหนีญี่ปุ่นไง
เออ ทั้งบ้าน
เออ
โดนขโมยหมดเลย
เหรอ
ถาดทองเหลืองขันทองเหลืองอะไร
มันขโมยกันหมดแถวนั้นเขา
ก็บ้านคุณพี่น่ะนะไอ้ลูกจ้างเขาน่ะ
อ๋อสมัย ก็แสดงว่าสมัยนั้นมันอ๋อลูกจ้างมันเอาไปหมดเลย
เออมันงัดบ้านเอาไปอ่ะกลับมาของหายหมด
เออ ไม่อย่างว่ามันหนีภัยสงครามกันด้วย
อืม
เออ
ว่าเล็กๆ ไปนั่นเนี่ยที่ทำถนนลาดพร้าวอ่ะ
เออ
เออตัวยังเล็ก ไอ้จวนเขาก็ไปทำพ่อเขา นั่นเป็นล็อกๆนะ พ่อไอ้จวนเขาอ่ะ ดีเราก็อยากได้ตังค์ก็ให้วันละ50 สตางค์ ไปแบกกับเขามั่ง
เออ
เนี่ยสะพาน ลาดพร้าวนั่นน่ะถนนลาดพร้าวอ่ะ
ใช่ โอ้โห
จ้างคนขุดเนี่ยแต่นี่ไอ้ญี่ปุ่นมันก็อยู่อีกฝั่งนึงไง
โอ้ ใช่
พีสุเขาเมา พายเรือมาเขาไอ้ญี่ปุ่นมันก็โทรอะไรก็ไม่รู้ แกเมาแกบอกว่าอะไรไม่รู้อะ
ว่าญี่ปุ่นอะ
ว่าเขากำลังพูดภาษาใช่ไหมไง
เออ
เออ ก็ลงเล้งลงเล้งเมา
เออ
พายเรือกลับบ้าน
ดีญี่ปุ่นไม่ยิงยุ่งเลย
กลับบ้าน
สัมภาษณ์เสร็จยังอ่ะ
พายเรือกลับบ้าน
เหรอเออ
เออ
ความจำนี่โห
โอ้อยากได้เงินไปแบกดินก็แทงเป็นลูกๆใช่ไหม
เออ
เออ เขาว่ากันเป็นล็อกๆกันนะ เสร็จแล้วแม่ทำเสร็จแล้วไม่ได้เงินเขาพี่สุก็ไปกินเหล้าหมด
ใช่
เออไปกินเหล้าเลยไม่ไปเลยเหนื่อย